เฟอร์นิเจอร์ก็คือจัดเต็มให้เลย ห้องเก็บของคือจัดใหญ่จัดเต็มไปเลย บันไดหลังนี้ดีมากเลยนะ พื้นที่แบบอาบน้ำสบายๆก็คือแบบนอนได้เลย สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับออมและเนรมิตบ้านมาขาย by Penhouse กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เป็นบ้านเดี่ยวไซส์ใหญ่ขนาดนี้เลย อยู่ด้านหลังอ้อมนี่เองค่ะ อยู่แถวๆหนองระแหงนะคะ ก็คือใกล้ๆทางด่วนที่เราจะออกไปบางปะอิน ไปสระบุรี หรือว่าจะเข้าเมืองพระรามเก้าอะไรเงี้ย ไปง่ายมากๆเลยนะ มีทางด่วนสองทางให้เราเลือกเลย เข้ามาดูข้างในค่ะว่ารีโนเวทอะไรไว้ให้บ้างนะคะ หลังนี้รีโนเวทให้ใหม่ทั้งหลังเหมือนกันนะคะทำประตูให้ใหม่เป็นเหล็ก แล้วก็ตัดกับอลูมิเนียมลายไม้นั่นเองค่ะ เปิดเข้ามาปุ๊บเราทำโรงจอดรถไว้ให้ตรงนี้นะคะ ก็คือหลังคาเนี่ยใช้เป็น พี ยู โฟมพื้นท้องลายไม้นะคะ แล้วก็มีรางน้ำไว้ให้แล้วด้านหน้าด้วยค่ะ ตรงนี้เราสามารถจอดรถได้ประมาณสองคันนะคะ ก็คือซ้อนกัน ตรงนี้คันนึงแล้วก็ข้างในคันนึงนั่นเองค่ะ ปูกระเบื้องให้รอบบ้านแล้วนะคะ ก็คือนี่ประมาณนี้เลยนะ ซึ่งทางด้านนี้ก็คือจะเป็นพื้นที่ที่เหลือด้านข้างบ้านเนาะ เราก็ปูกระเบื้องให้เลย แล้วก็มาทางหลังบ้านได้ตรงนี้เลย โซนพื้นที่หลังบ้านตรงนี้นะคะ เป็นโซนซักล้าง เราก็ทำหลังคามุงไว้ให้นะ มีปั๊มน้ำกับแทงน้ำแถมให้ด้วยนี่ ถ้าสมมติว่าเวลาเราซักผ้าใช่ไหม เราก็ใช้พื้นที่บริเวณนี้ด้านนอกได้เลยนั่นเองค่ะ แล้วก็เราสามารถวางเครื่องซักผ้าตรงบริเวณนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็พื้นที่ด้านหลังตรงนี้แบ่งสัดส่วนให้มีพื้นที่สีเขียวก็คือทำเป็นสวนยาวไปเลยนะ ตรงนี้ก็คือเป็นหญ้าแล้วก็หินคลุกตรงนี้นะคะ ก็คือทำดีไซน์ไว้ให้บางส่วนนั่นเองค่ะ หรือว่าถ้าใครอยากจะทำสวนเต็มได้เลยนะคะ เพราะว่าพื้นข้างล่างเป็นพื้นดินเนี่ยลงหญ้าได้เลยนั่นเอง สวนยาวมาจนถึงด้านข้างฝั่งนี้เลยค่ะ ก็คือเราสามารถเดินวนรอบบ้านได้เลยนั่นเองค่ะ แล้วก็ตรงนี้เป็นโซนนั่งพักหน้าบ้าน ถ้าใครแบบว่ามีมานั่งอย่างเงี้ยอยากนั่งชมวิว ไม่ต้องชมวิว นั่งชิลๆก็พอ เพราะว่าวิวเป็นบ้าน โอเคค่ะ เข้ามาดูในบ้านกันเลยค่ะ ภายในบ้านนะเราก็ทำการปูกระเบื้องให้ใหม่เป็นกระเบื้อง หกสิบคูณหกสิบ เซนติเมตร ลายหินอ่อนค่ะ เพิ่มความ luxu ขึ้นมาความโมเดิร์นขึ้นมานะคะ แล้วก็ทำฝ้าให้ใหม่เป็นฝ้าฉาบเรียบนะทำฝ้าหลุมไฟซ่อนให้เรียบร้อยเลย ก็คือด้านหน้าเนี่ยแต่งบ้านสไตล์สีเทาเนาะ แล้วก็ข้างในก็คือมีพื้นลายหินอ่อนทำฝ้าฉาบเรียบ แล้วก็ตกแต่งผนังด้วยสีขาวเนี่ยก็คือให้ความรู้สึกโมเดิร์นหรูหราขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์แถมให้นี่เลย เฟอร์นิเจอร์ก็คือจัดเต็มให้เลยนะ นี่มีโซฟาตรงนี้นั่งได้ประมาณสามคน อ่ะถ้าคนตัวเล็กสามคน ใช้เราสองคนพอ แล้วก็ตรงนี้เป็นบาร์นั่งนะคะ ก็คือนี่เลย เตรียมไว้ให้พร้อม พร้อมกับชั้นวางทีวีตรงนี้ อ่า ชั้นวางทีวีตรงนี้เป็นเฟอร์นิเจอร์ลอยนะคะ แต่ก็เราตกแต่งผนังให้นะคะ เป็นไม้เทียมนะคะ ก็คือไม่ต้องกลัวเรื่องปลวกเลยค่ะ ตรงนี้เป็นโซนกินข้าวนะคะ ก็คือเป็นโซนที่ connect มาจากตัวห้องนั่งเล่นเลย ก็คือเราสามารถทานข้าวตรงนี้ แล้วก็นั่งคุยเล่นอะไรกับเอ่อคนอื่นที่อยู่ตรงโซฟาได้เลยนั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะ ตรงบริเวณนี้ห้องเก็บของใหญ่มาก นี่เลย ห้องเก็บของคือจัดใหญ่จัดเต็มไปเลย ถ้าใครชอบบ้านให้แบบว่ามีความ สะอาดเรียบร้อยสะอาดตาอะไรอย่างเงี้ยห้องเก็บของจำเป็นนะคะ ก็คือแบบอะไรที่เราคิดว่ามันรกๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถเอามาเก็บไว้ในห้องนี้ได้เลย ซึ่งพื้นที่ใหญ่มาก ตรงนี้เป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำด้านล่างนี่เลย ห้องน้ำด้านล่างเราก็ปูกระเบื้องให้ใหม่ทั้งหมดนะคะ ปูกระเบื้องทั้งพื้นทั้งผนังปูผนังให้จนสุดฝ้าด้านบนเลยค่ะ แล้วก็นี่สุขภัณฑ์เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ ต่อมาเป็นโซนครัวค่ะ ครัวหลังบ้าน ด้วยความที่เป็นบ้านเดี่ยวเนาะมันมีพื้นที่เยอะ ก็คือเราทำครัวไซส์ประมาณนี้กำลังพอเหมาะ พอเจาะให้แบบมีพื้นที่ทำกับข้าวได้แบบสบายๆวางตู้เย็นอะไรเงี้ยทำเคาน์เตอร์ครัวปูนไว้ตรงนี้ มีเตาแก๊สเครื่องดูดควันตรงนี้ก็คือแถมไปให้เลยนะเราทำข้าวตรงนี้ได้เลย แล้วก็โซนซักล้างแบ่งออกไปเป็นโซนนอกบ้านให้นั่นเองค่ะนี่พื้นที่แบบจะสั่นลงตัวมากนะอ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบน บันไดหลังนี้ดีมากเลยนะ ก็คือไม่ได้เป็นไม้เป็นกระเบื้อง คือโครงบันไดเป็นโครงปูนเนี่ยก็คือปูกระเบื้องขึ้นไปได้เลย เปลี่ยนกระเบื้องให้ใหม่ทั้งหมดเลยค่ะถัดมาด้านบนนะคะนี่เลย ด้านบนก็จะเป็นโซนห้องนอนเนาะห้องนอนมีด้วยกันทั้งหมดสามห้องด้วยกันค่ะ แล้วก็มีห้องน้ำตรงนี้หนึ่งห้อง เรามาดูห้องนอนตรงนี้กันก่อน ห้องนอนนี้เป็นห้องนอนที่หนึ่งนะคะ ก็พื้นที่ก็จะประมาณนี้ วางเตียงหกฟุตได้สบายๆ แล้วก็แบบอยู่ทางหน้าบ้าน ใครอยู่ห้องนี้ ถ้าเกิดว่ามีแขกมาบ้านเนี่ยน่าจะพอมองเห็นหน้าบ้านนั่นเองค่ะ แล้วก็ไปดูห้องที่สอง ห้องที่สองก็จะเล็กกว่าห้องเมื่อกี้ออกมานิดนึงนะคะ แต่ไม่มากนะ วางเตียงหกฟุตก็ยังเพียงพอค่ะ แล้วก็มีหน้าต่างให้ข้างๆบ้านแล้วก็ข้างหลังบ้านเลย ก็คือรับแสงได้แบบสบายๆ ห้องจะได้ไม่ดูอึดอัดนั่นเองค่ะ แล้วก็ก่อนจะไปห้อง master เราผ่านห้องน้ำก่อนเนาะเรามาดูห้องน้ำด้านบนนี่เลย โอ้พื้นที่แบบอาบน้ำสบายๆก็คือแบบนอนได้เลย อันนี้ก็คือแบบพื้นที่สำหรับอาบน้ำนะคะ เราวางแบบว่าชั้นวางไว้ตรงบริเวณนี้ แล้วก็อาบน้ำแบ่งโซนเข้าห้องน้ำโหพื้นที่ใหญ่มากห้องน้ำข้างบน ห้องนอนสุดท้ายค่ะนี่เลย ห้องนอน master นะคะจะเป็นห้องนอนใหญ่อย่างนี้เลย ห้องนอนใหญ่นี้ก็คือแบบจัดสรรพื้นที่ได้เลยนะ ก็คือแบบตามยาวของตัวบ้านเลยนี่เลย มาถึงข้างหน้า แล้วก็ยังมีระเบียงด้านหน้าบ้านให้อีกค่ะสำหรับใครที่ดูบ้านหลังนี้นะคะแล้วสนใจแล้วชอบนะ บ้านหลังนี้อยู่ในโครงการ The Sweet Garden View สอง ค่ะ อยู่แถวถนนหนองระแหงนั่นเองค่ะ ก็คือเราสามารถเข้าทางหทัยราษฎร์ก็ได้ หรือเข้าทางวัดแจ้งลำหินก็คือเส้นบึงคำพลอยได้เช่นเดียวกันนะคะ ได้สองทางเลย แล้วก็ลัดไปสายไหมได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ มีเนื้อที่ทั้งหมด ห้าสิบสองจุดห้า ตารางวานะคะ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำด้วยกันจอดรถในบ้านได้ สอง คันนะคะ แล้วก็มีพื้นที่จอดหน้าบ้านได้อีก สอง คัน ก็คือถ้าใครมีรถเยอะเนี่ยบ้านหลังนี้น่าจะตอบโจทย์เลยทีเดียวค่ะ ถ้าใครดูแล้วชอบนะคะ อยากนัดเยี่ยมชมหรือสอบถามเพิ่มเติมก็ทักเข้ามาหาอ้อมได้ที่เบอร์และไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้อ้อมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ